สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดรู้ว่าจะคอมเมนต์ของมาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้อง กามือนี้บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางอาจารย์เต่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอันเลขที่เหลือมีเอ่อศูนย์สองสี่แปดเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอาจารย์เต่าละว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สองสี่ สองแปดและสี่แปดว่าซั่นเพิ่นว่าว่าอีกที่มาคัดสามตัวให้อีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์เต่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์เต่าก็เอาสองตัวไปจวดจาดลองเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณาเนาะค่ะอาจารย์ต่อกฤษณาเราบอกว่าแนวนี้ เราบอกว่าเลขเด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางสองตัวล่างเด่นล่างสอง สองโตมาหนึ่งโตเนาะจ้ะงวดนี้เบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปดกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งมาแปดเนาะค่ะเนาะงวดนี้หากับเก่าพี่น้องมากหยังจ้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะค่ะแต่ว่าส่วนมากคนจะบอกว่าเก่าดับล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางตาวาเลขดับล่างของยายไพศรีก็คือดับสอง เด่นบนหนึ่งเด่นล่างสี่ดับสองล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่ามันก็จะไปเจอเลขดับหลายอาจารย์มากเลยเนาะค่ะดับสี่ล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าไปต่อมาครบล่างว่าสั่นจากแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามาครบล่างเด้อว่าสั่นงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าได้พี่น้องแปดสามเนาะจ้าเนาะงวดนี้มาครบล่างเนาะจ้าสิบหกกันยาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองพี่น้องคะมักตัวใดจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางมาครบล่างของบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นมาแบบนี้เนาะจ้าเพิ่นก็บ่มีชื่อเนาะก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น เก้าสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หกเก้า หกแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ สามตัวกะ ห้าหกเก้าและสี่หกเก้าว่าสันจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าของอาจารย์ภูมิเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าฟาดเน้นๆสองสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้หาสองสามเนาะค่ะ เด่นสองเนาะจ้าเนาะห้าสองสามแต่ว่าออกสามสองเนาะจ้าเนาะหลุดเพิ่นเข่าเนาะจ้าของอาจารย์ภูมิมาแล้วค่ะสิบหกกันยามาแล้วเนาะหลุดสองคือเก่าจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าแนวนี้มาเบิ่งเนาะค่ะ ห้าสองหนึ่ง ห้าสองห้า ห้าสองแปดเนาะจ้ะสองตัวเพิ่นสองหนึ่ง สองห้า สองแปดฟาดเน้นๆสองแปดจากแนวทางของอาจารย์ภูมิเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ภูมิแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์ภูมิจัดให้ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเสือสั่งฟ้าสิบหกกันยาหกห้าว่าซั่น ชุดเน้นเสือสั่งฟ้าเรามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดติดตามก็แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะสามตัวคือแปดสองเจ็ด หกสองเจ็ด สองตัวเน้นๆก็คือสองเจ็ดเนาะจ้ะตัวรองเป็นสามเจ็ดและสี่เจ็ดจากแนวทางเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์ บี วาย เนาะค่ะสับเศรษฐีเนาะค่ะเนาะร้อยสิบหน่วยข้างเทิงเนาะพี่น้องมาเบิ่งจ้ามีตัวใดแน่งวดที่แล้วเข้าสามเนาะจ้าร้อยสิบหน่วยมาร้อยกับสิบเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ร้อยสิบหน่วยเจ็ดแปดเก้าพี่น้องขามาตัวใดตัวหนึ่งบนหลักร้อยกับหลักสิบและหลักหน่วย คือว่าเด่นข้างเทิงไม่ปักหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดที่แล้วเด่นข้างเทิงบ่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์บ่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอ่อเพิ่นบ่ลงให้เนาะจ้ะก็ขอโทษหลายๆเนาะค่ะที่อ่าพี่น้องตามมายายไพศรีก็ตามให้เนาะจ้ะบ่ได้ลืมแต่ว่าคันเพิ่นบ่ลงมายายไพศรีก็บ่ได้ลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับพี่น้องเลขดับท่านนี้อยู่คักอีหลีเด้พี่น้องค่ะดับสนิทว่าซั่นแนวแนวทางของแอดโซยังว่าซั่นนางฟ้าสาวน้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วดับเก้าเนาะจ้าออกสามสามสองว่าซั่น งวดนี้เพิ่นดับเก้าบนนี่คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นบ่มีแนวทางดับล่างเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นบ่มีแนวทางดับล่างดับแตะข้างเทิงดับสนิทคือบ่เห็นเลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเก่าคือเก่าเนาะจ้างวดนี้ดับเก้าสามงวดติดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ สามสิมาอีกบ่พี่น้องสามบนสามล่างสามยังอยู่บ่ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าผีเสื้อเทวดาให้โชคนางฟ้าจำแลงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า มาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้ะสามตัวบนคือห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า สี่เจ็ดเก้า เจ็ดสามห้า ห้าสามแปด สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่สาม หนึ่งเจ็ดห้า สองตัวข้างเทิงกับข้างล่างเนาะจ้าพี่น้อง สองเก้า เจ็ดห้า สามแปด สามห้า ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่ง เอ่อ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดเจ็ด และแปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหมาหน่อยเนาะค่ะ แอดหมาหน่อยเนาะ มาเบิ่งแนวทาง สอง สามตัวเทิงและสองตัวเทิงเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ บนว่าซั่นจ้าเพิ่นหาเพิ่นก็ให้มา เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสอง และเจ็ดเจ็ดสอง พี่น้อง สรุปแนวทางเทิงตัวเน้นก็คือ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ตัวรอง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง และหกหนึ่ง มาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นจ้าพี่น้องจ้า ล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เอ่อ เน้นๆ ห้าหก เจ็ดหก ตัวรอง ห้าเจ็ด และหกเจ็ด นักๆ แน่นๆ แข็งๆ ห้าหก หกห้า จวดจาดฟาดบึมมักกะจัดไปโหลดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าทางสายใหม่เด่นบนล่างว่าซั่นจ้างวดเลงงวดแรกเนาะ อย่าไปสีมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นสองเนาะค่ะพี่น้อง สองมาข้างเทิงเนาะจ้ะ มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นแปดจ้ะพี่น้องจ้า แปดอะไรเอ่ยว่าซั่นพี่น้อง จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมีตัวอีกตัวใดตัวดีตัวหนึ่งจับใส่ได้เลยเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามาได้ทั้งทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจานแมวว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อค่ะเนอะ บ่แม่นแอดแมวแมวแล้วพี่น้อง บ่แม่นแอดแมวแมวแล้ว จานเพิ่นเขียนว่าจานแมวว่าซั่นเนาะจ้ะ จานแมวเพิ่นบ่มีไม้โทแล้วพี่น้อง จานแมวแล้ว เพิ่นชื่อว่าจานแมวแล้วเนาะค่ะ สิบหกทับเก้าทับหกห้า เพิ่นบ่แมวแมวแล้วพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนชื่อคน เอ่อ คนปลอมของเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นชื่อจานแมวเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สิบหกทับเก้าทับหกห้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เก้าเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เจาะก็คือ เก้าแปดว่าซั่นพี่น้อง สี่โตเนาะจ้ะ เอ่อ เอ่อ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เก้าเจ็ด และเก้าแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจานแมวว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะ ของแท้แน่นอนมาแล้วค่ะ จานแมวค่ะ เพิ่นชื่อจานแมวเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดสจการสร้างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าแลนลางสี่ว่าซั่นอย่าไปสีมีหมู่แล้วเด้อ เพิ่นแลนลางสี่ว่าซั่น เพิ่นว่าสี่หนึ่ง สี่เจ็ด กับสี่แปดว่าซั่น สจการช่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เด่นเทิงสองโตมาหนึ่งโจจากจากแนวทางเลขวิ่ง บางระจันคนบางระจันเนาะจ้ะสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วพี่น้องมาเบิ่งกันบ่ชัดก็ขอโทษเนาะค่ะเพิ่นเอามาแบบนี้เนาะจ้ะงวดที่แล้วเจ็ดกับสามมาสามสามสองเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางเด่นข้างเทิงอย่างเดียวเนาะจ้ะชุดตัดคนบางระจันข้างล่างคันยายไพศรีพอก็เอามาให้เนาะจ้ะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะมาลงมาเนาะค่ะงวดนี้เด่นบนห้ากับสามพี่น้องจ้าห้ากับสามมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางเด่นบนอย่างเดียวเนาะค่ะจากแนวทางคนบางระจันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองโตมาหนึ่งโตห้ากับสามงวดนี้จวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องค่ะรอชุดตัดลางถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นมากก็คือเห็นยายไพศรีลงเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นมายายไพศรีก็บ่ได้ลงให้รอบ่ได้ลืมจ้ะชุดตัดคนบางระจันเนาะค่ะเนาะขอให้เพิ่นมาเนาะจ้ะถ้าเพิ่นได้ยินยายไพศรีเว้าเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มตาคลีอีกใบหนึ่งเนาะจ้ะยายไพศรีลงแล้วเด้อใบหนึ่งนี่ใบที่สองเนาะจ้ะใบแรกฟันเก่าเนาะจ้ะใบนี้สามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าฟันธงหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม สามหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามและเจ็ดสามหนึ่งถ้าเป็นชุดเบิ้ลสามหนึ่งสาม สามห้าสาม สามเจ็ดสาม สามเก้าสามชุดล่องสามเจ็ดสอง ห้าสี่สาม แปดเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางหนุ่มตาคีใบที่สองอันนี้นะสิเป็นใบแทบ่ค่ะพี่น้องค่ะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอันเพิ่นบอกว่านิติเดาไปทัวว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าได้พี่น้องให้สามสองเนาะจ้ะเข่าสิบสามคู่โตดบนว่าซั่นเข่าสามสองเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะนิติเดาไปทั่วว่าซั่นเพิ่นมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม และแปดสี่อันนี้เพิ่นบอกว่านิติเดาไปทั่วว่าซั่นค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายใบสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า